วันนี้มาอัปเดตข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำงานของซุปเปอร์บอนกันบ้างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆตอนนี้ไปสอนมวยไทยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาโอ้โหไปเป็นเดือนเลยทีเดียวหลังจากที่เอาชนะเปโตรเซียนมาได้แล้วก็คว้าแชมป์มานะครับตอนนี้ซุปเปอร์บอนก็อยู่อเมริกาล่าสุดนะฮะก็มีการโพสต์นะฮะโปรแกรมการไปสอนมวยไทยนะว่าไปสอนที่ไหนบ้างอ้าวล่าสุดนะครับวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนก็ไปสอนที่ฟิลาเดลเฟียแล้วก็ต่อมาก็วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะฮะไปสอนที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สอนที่แก่นศักดิ์มวยไทยยิมที่นิวเจอร์ซีย์เช่นเดียวกันหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ก็จะไปสอนที่ทีมโทโร่เมาท์ชิคาโกนะฮะแล้วก็วันที่สองนะฮะเดือนธันวาก็กลับมาที่แก่นศักดิ์มวยไทยยิมนะที่นิวเจอร์ซีย์ส่วนวันที่ สี่ ธันวาคมจะไปสอนที่ฟรีมอนต์ที่แคลิฟอร์เนียนะฮะวันที่ ห้า ธันวาคมไปสอนที่ทัวร์ซานฟรานซิสโกวันที่ หก ธันวาคมนะฮะไปสอนที่ Boxing Work Los Angeles แล้วก็หลังจากนั้นก็วันที่ เก้า เดือนธันวาคมนะไปสอนที่ยิมของสิทธิ์ยอดทองที่แคลิฟอร์เนียโอ้คิวยาวมากนะฮะมาถึงวันที่ สิบ ธันวาก็จะสอนที่ เอส ที เอส ที ซี นะฮะที่ ฮอร์เทเรน นะครับวันที่ สิบเอ็ด นะฮะธันวาคมไปสอนที่ Huntington Beach แล้วก็ตามมาด้วยวันที่ สิบสอง โอ้โหไปที่ แอล เอ มวยไทยนะฮะที่ ลอสแองเจลิสวันที่ สิบสี่ นะคิวยาวเหยียดเลยนะไปสอนที่ เอ ที จี มวยไทยนะแล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไปสอนที่ American Top Team ที่แอตแลนตาที่จอร์เจียนะครับแล้วก็วันที่ สิบแปด ธันวาคมก็จะไปสอนที่ออสตินรัฐเท็กซัสนะฮะแล้วก็วันที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะไปสอนที่ค่ายไทย kick boxing ที เค โอ นะอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดนะในการไปทัวร์สอนมวยไทยที่อเมริกาของซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆครับ